นะเพราะว่าไม่เคารพยังไงไม่รักยังไงจับจ้วงยังไงทำผิดยังไงอะไรตกลงใครทำผิดกันแน่ตกลงคนแถลงการทำผิดหรือคนที่ทำผิดนั่นคนถูกหรือคนแถลงการผิดเอามันสักอย่างหนึ่งนะเรามาชี้ให้เห็นแล้วว่าถ้าอยากเป็นคนในสังคมที่เจริญแล้วที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องหาคำตอบออกมาให้ได้นะตกลงใครผิดกันแน่เนี่ยไอ้คนปฏิบัติทำผิดที่เขาประกาศแถลงการหรือไอ้คนอ่านแถลงการทำผิดมันจะเอาไงกันแน่เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่ามันถึงจะสนุกนะคุณยุทธนะดีไหมครับ
ครับ ได้ครับ นะฮะที่จริงก็
อันนี้นอกจากประเด็นที่คุณยุทธเตรียมเอาไว้นะฮะอันนี้ส่วนเพราะว่าเราคงมีเวลาเยอะมากเลยที่จะคุยกันวันนี้นะเห็นมีเชิญวิทยากรต้องหลายคนนะ
อยาก ครับผม ครับผม
เราจะได้มานั่งคุยกันหลายๆเรื่องดีไหมฮะ
ครับดีครับ นะครับที่จะถามเนี่ยนะครับก็ตอนนี้นะครับประชาชนยังมี ปัญหาขาดใจครับก็เกี่ยวกับการ รัฐประหาร นะครับก็คือการปล้นอำนาจของ เราเรียกกันว่าผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าโจรในเครื่องแบบทหาร นะครับเราถูกปล้นมาตั้งแต่ ปี2549 เป็นต้นมานะครับเรายังไม่ได้ประชาธิปไตยใช่ไหมครับ คุณดร.เพียงดินครับใช่ไหมฮะ เราได้มาหรือยังครับ
ครับ แหมคำถามนี่พี่เกือบทุกครั้งพี่ยุทธถามทุกครั้งนะ <laughs> เราไม่ได้วันนี้เราได้เผด็จการด้วยซ้ำครับ <laughs> นอกจากไม่ได้ประชาธิปไตยแล้ว
คือผม อย่างนี้นะพี่น้องบางทีเขาก็ถามผมมาว่า
ครับ
ตกลงแล้วนี่ตั้งแต่ เขามีการ รัฐประหาร ตั้งแต่ปี 49 มานี่ทุกวันนี้เราได้ประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับก็ที่จริงเนี่ยพี่น้องที่ถามเนี่ยวันนี้คงได้คำตอบชัดเจนนะคำว่าประชาธิปไตยมันก็ต้องถามว่าคุณหมายถึงอะไรประชาธิปไตยอะนะถ้าหมายถึงประชาชนเป็นใหญ่เป็นเจ้าของอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจนั้นแล้วก็ผลประโยชน์ตกมาถึงประชาชนสูงสุดเนี่ยคำตอบวันนี้มันชัดเจนมากว่ามันตรงข้ามเลย เขายึดไปหมดใช้โดยเขาแล้วผลประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดถึงครับนอกจากจะเราได้ผลประโยชน์น้อยแล้วเนี่ยมันยังเบียดบังเอาภาษีไปกินในทุกรายในทุกกรณีที่มันสามารถจะทำได้นี่เข้ามาแค่ไม่ถึงเดือนนะครับ เข้าตำแหน่งได้ไม่ถึงไม่กี่วันเลยนะครับครึ่งนะปรากฏว่าองค์คณะที่เขาแต่งตั้งกันขึ้นมานั้นทั้งควบตำแหน่งด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งมันก็ผิดนะมันไม่เคยมีมาก่อนที่คนที่เป็นตำแหน่งอธิการบดีแล้วไปรับตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งในคณะนะของกบฏเนี่ยแล้วก็กินเงินเดือนจากสองทางหรือวันนี้ตัวประยุทธ์เองก็ควบไม่รู้กี่ตำแหน่งนะครับคือทั้งหมดนี่มันเละจนไม่รู้จะเละอย่างไรแล้วเพราะนั้นเนี่ยมาพูดคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเอาหลักง่ายๆสามอันนะอำนาจจริงๆเป็นของใครใช้โดยใครแล้วก็เพื่อใครเนี่ย จบเลยครับวันนี้ <laughs> กลายเป็นว่าอำนาจเป็นของกษัตริย์วันนี้ชัดเจนคำตอบนะครับเป็นของกษัตริย์สั่งใช้ด้วยบีบบังคับได้ด้วยทหารด้วยศาลด้วยองค์คณะของ ฝั่งที่เขารักเจ้าแล้วก็ตัวเจ้าเองนะครับแล้วก็นะเป็นก็แสดงว่าไม่ใช่ของประชาชนโดนยึดไปโดยสมบูรณ์ละวันนี้รัฐบาลที่เคยแต่งตั้งวิธีการที่จะได้รัฐบาลมาโดยวิถีทางของประชาธิปไตยประชาชนใช้สิทธิ์ใช้อำนาจของตัวเองวันนี้มันถูกยึดไปหมดละแล้วเขากำลังจะเขียนกติกากันใหม่ คือคำถามที่ถามเนี่ยพี่ยุทธนะครับก็คือดีมากเป็นการชงมาผมก็ตีลังกาตบให้เลยแล้วก็วันนี้ไม่ต้องพูดยาวละเพราะว่าพี่น้องรู้อยู่แล้วว่าเผด็จการเบ็ดเสร็จครับวันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้านะภาพวันนี้พี่น้องเคยคิดไหมว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้เราเคยคิดว่าโอ้โหกษัตริย์ดีเหลือเกินไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองทหารนี่เป็นทหารพระราชารักบ้านรักเมืองนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราพัฒนานะครับแต่วันนี้ยามสงบมันไล่ฆ่าประชาชนและยึดอำนาจและปล้นประเทศชาติเพื่อพระราชา ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคำพูดที่ผมพูดเนี่ยมันก็เป็นภาพนะรวมๆของปัญหาของบ้านของเมืองเราไม่เป็นประชาธิปไตยย้ำเลยนะสรุปวันนี้เป็นเผด็จการโดยเบ็ดเสร็จครับ เชิญครับพี่ยุทธ
ครับผม ขอหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
คือสวัสดีครับคุณอเนกคุณด็อกเตอร์แล้วคุณวุฒิไซนะทุกท่านนะครับ คือไอ้ภาพที่มันเกิดในบ้านเราเนี่ยฮะ มันก็ยังอยู่ในการครอบงำของระบอบอำมาตย์แน่นอนนะครับเราจะย้อนไปนึกดูถึงไอ้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรัฐบาลทุกยุคอะนะจะเป็นรัฐบาลคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณสมัครคุณอะไรก็ตามนะฮะ ไม่สามารถจะไปต่อกรกับอำนาจข้างหลังได้เลยอย่างคุณสมัครเนี่ยนะตอนแรกก็พูดจาแข็งขันพอมีคำสั่งเลยยุบเลยเห็นไหมแล้วตอน ยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าคนออกมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั้งนี่กฎหมาย ของทั่วโลกที่เขาเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะฮะ คุณสามารถจัดการได้ไอ้พวกที่ออกมาป่วนน่ะทำไมไม่กล้าเล่าอันนี้แหละครับเนี่ยมันถูกครอบงำโดยอำนาจข้างหลังโดยชัดเจนนะครับแล้วมันจะมีเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร นะฮะและเมื่อครอบงำโดยอำนาจข้างหลังเนี่ย รัฐบาลไหนก็ไม่กล้าสู้นะแม้กระทั่งคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่สู้แค่สู้ภาพลักษณ์มันไม่ใช่แบบนี้หรอกครับมันต้องออกมาอีกแบบนึงภาพลักษณ์ออกมาเนี่ยคนที่ออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองไม่กล้าทำอะไรเขาเนี่ยผมกล้าฟันธงเลยไม่สู้ 100% ใครจะว่าไงก็ว่าไม่สู้เพราะอะไรเพราะไปกลัวอำนาจพวกนี้แล้วเราจะไปหวังอะไรประชาธิปไตยหรอครับ หวังได้ไหมหวังไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเนี่ยผมไม่ได้พูดอะไรเกินความจริงนะผมเองก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะฮะผมเอาภาพความเป็นจริงหรือว่าสันนิษฐานหรือเอาพฤติกรรมเนี่ยมาพูดเท่านั้นเองผมไม่ได้เป็นผู้รู้ไม่ใช่ไม่รู้อะไรมากมายในมากมายนะครับนะแต่ว่าสิ่งที่เรากล้าฟันธงก็คือว่าไม่มีใครสู้กับอำนาจเนี่ยระบอบเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับนะ แล้วทำไม หลายๆประเทศที่เขากล้าสู้อย่างในฝรั่งเศสในสหรัฐในอดีตมาเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาชนะกันทั้งนั้นแต่เราเนี่ยไม่มีใครสู้เลยสักคนหนึ่งนะแล้วผมอยากจะให้การประชุมหรือว่าพูดกันในวันนี้ เรามาพูดในหัวข้อว่าเราจะทำอย่างไรเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาสู้แล้วได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเหมือนอารยประเทศเขาเท่านั้นเองนะผมต้องการเท่านั้นครับเพราะจะตั้งให้ประเทศชาติที่มันเจริญก้าวหน้าไปได้ผลประโยชน์ต่างๆมันก็จะตกอยู่กับพวกเราหมดนะฮะอย่างด็อกเตอร์พูดมาว่าโอเคเขาเอาอะไรไปใช้อะไรเนี่ยอำนาจอยู่เขาเขาทำอะไรเขาทำได้หมดหรอกครับนะไม่มีทางที่เราจะไปหืออย่างมากก็ทำตาปิบๆกันเท่านั้นเองแล้วเราทำอย่างไรนะจะให้ผลประโยชน์ที่ตกลงมาของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงครับผมมาอยู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะผมอยู่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเต็มใบ 100% ครับเหมือนอเมริกาเหมือนอะไรทุกแห่งเหมือนอังกฤษทุกอย่างเหมือนทุกอย่างก๊อปปี้มาจากอังกฤษทุกอย่างครับนะผมมีความเข้าใจดีในด้านประชาธิปไตยพอสมควรจากภาพที่มันเป็นความเป็นจริงจากชีวิตที่ใช้ประสบการณ์จริงๆนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นผมจึงฟันธงเลยว่า ถ้าเราไม่สู้กับอำนาจพวกนี้นะแล้วเรายังกลัวแล้วเราอย่าไปพึ่งไอ้คนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เอาด้วย ถ้าเขาเอาด้วยภาพลักษณ์มันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับนะแล้ววิธีเขาใช้เนี่ยในการไอ้ตกลงเกลี่ยเสียกันเนี่ยนะผมก็พูดไว้แล้วเนี่ยคุณใช้แบบนี้นะถึงเวลาแล้วมันถึงทางตันนะครับเพราะประชาชนเขาไม่โง่หรอกที่เขาจะไม่รู้ว่าคุณไปตกลงกับเขายังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงกล้าพูดเลยเต็มๆเลยว่า มันไม่เป็นประชาธิปไตยเขาจะทำอะไรก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นผมก็ฝากคุณอเนกหรือดร.หรือคุณพุทธไทยก็ดีนะช่วยกันคิดหาวิธีที่จะสู้กับระบบพวกนี้ให้มันได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับเอาแค่นี้ก่อนครับเชิญครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์เพียงดินคะสวัสดีค่ะคุณอเนก
โอ
สวัสดีค่ะท่านผู้รักประชาธิปไตยคุณยุทธ
้ คุณชบาแดงใช่ไหมเนี่ย
กระดังงาสีแดงค่ะ
อ๋อกระดังงาสีแดงโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้
ครับครับเชิญเลยครับ
ค่ะสกายนี่จะตัดไปทุกวินาทีเลยนะคะคำถามนะคะเมื่อกี้ ที่อาจารย์ตอบคุณยุทธนะคะพอดีไปดูมี research มานะคะเกี่ยวกับเขาถามว่า What kind of government does Thailand has คำตอบก็คือเขาตอบอย่างนี้นะคะ Thailand is a kingdom, an absolute monarchy. Thailand is not a democracy. Its head of state is King Bhumibol. Occasionally, elections are held in the country, but if king does not like the result, he immediately dissolves that government. นี่ไงคะ มันเป็นสิ่งที่ ชาวโลกเขาทราบแล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเทศที่มี ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าเราทราบแล้วนะคะว่าใครเนี่ยเขามีอำนาจมากที่สุดในประเทศของเราเนี่ยนะคะ คือเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ละค่ะทีนี้ก็ก่อนที่จะตัดไปนะคะอยากถามข่าวอาจารย์นะคะว่า เสรีไทยนะคะ จะต่างกับนปช.อย่างไรคะอาจารย์คะกับการที่จะขับเคลื่อนมวลชนนะคะแล้วก็ทางต่อสู้เพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยมีระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะคะ
ครับพี่ยุทธครับงั้นผมตอบเลยนะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ถ้าพี่ยุทธอยากจะแทรกอยากจะกำหนดประเด็นยังไงก็เต็มที่แต่ว่าเนื่องจากถามมาก็จะตอบเลย ในส่วนของเสรีไทยเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยต้องให้ผมชี้แจงว่า นะครับเป็นองค์กรซึ่งเขาวันนี้เขายังไม่ได้เปิดตัวแบบเต็มร้อยนะครับ ในลักษณะที่ว่าตัวตนแล้วก็ทีมงานลับๆหรือว่าที่ปฏิบัติงานนะครับแล้วแผนการลึกๆเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยให้กับสาธารณชนถ้าเรามองประวัติไปนี่เขานะฮะแต่ละท่านที่ออกมาเนี่ยหลุดรอดออกมาได้เนี่ยก็มีกันไม่กี่ตระกูลจริงๆที่เป็นนักการเมืองใหญ่ๆจริงๆเนี่ย ก็มีท่านจารุพงศ์นะครับกับครอบครัวแล้วก็ท่านอภิวรรณออกมาก็มาป่วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย <coughs> คนที่เป็นตัวแทนของ นักการเมืองที่ต่อสู้ตามวิถีทางประชาธิปไตยยืนอยู่ข้างเสื้อแดงที่เรียกร้องหาประชาธิปไตยเนี่ย นะหลุดออกมาได้แค่นั้นแล้วการหลุดออกมาเนี่ยนะจะมาอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ยุโรปนะใน อเมริกาหรือว่าอยู่ข้างๆประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องถือว่าภารกิจแรกที่จำเป็นต้องทำคือทำยังไงให้อยู่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วท่านที่เป็นระดับ หัวนำๆเนี่ยเท่าที่เราทราบข่าวก็คือว่าโดนริบพาสปอร์ตก็แปลว่างานเบื้องต้นเลยก็คือว่า นอกจากจะหาที่อยู่ที่พักที่กินให้เป็นปกติปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้องหาที่อยู่ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะไม่มีใครไปอยู่ในที่ไหนผืนโลกเนี้ยโดยที่ไม่มีตัวตนไม่มีเอกสารยืนยันความเป็นสถานะของตัวเองนะครับผมคิดว่าเขาคงจำเป็นจะต้องทำตรงนั้นให้สำเร็จก่อนเป็นเบื้องต้นขณะเดียวกันมันก็มีงานแต่ว่าเขาก็ออกมาได้แค่เดือนเดียวนี่ใช่ไหมครับ พอเดือนมิถุนาวันที่24ปุ๊บเนี่ยประกาศเลยครับประกาศสู้เลยแล้ว
ค่ะ
หลักการ6ข้อเป้าหมาย6ข้อผมว่ามันชัดเจนนะ อะไรหลายส่วนที่เราตั้งคำถามเนี่ยบางทีต้องอ่านระหว่างบรรทัด แล้วก็เกมการเมืองในการต่อสู้เนี่ยมันมีอยู่หลายระดับแล้วคนระดับเสรีไทยเนี่ยขยับทีนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องนะเพราะว่านะครับมันกระเทือนไปถึงทางเมืองไทยเพราะเขากลัวที่สุดก็คือขบวนนี้เพราะขบวนนี้เขากลัวเพราะอะไรเพราะหนึ่งมีความชอบธรรมที่จะต่อสู้เพราะมีฐานะเป็นนักการเมืองแล้วก็สองมีบารมีนะครับมีเรียกว่ามีศักดิ์ศรีนะครับในเชิงการเมืองเนี่ย นะครับที่สูงแล้วก็ประชาชนฝากความหวังไว้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ยถ้าจะต้องไปดีลกับต่างชาติเพื่อพูดในนามของคนไทยนั้น คนอย่างนะคุณจารุพงศ์ดร.อภิวรรณหรือว่าแม้กระทั่งสส.สุนัยเนี่ย ทุกท่านเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะอ้างการเป็นตัวแทนของประชาชนได้เพราะว่าฐานะก่อนที่จะถูกเขาใช้วิธีการล้มออกไปจากตำแหน่งนั้นเขาเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ทีนี้คำถาม